Let me.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาอยู่ผม imochy อีกเช่นเคย แล้วก็อยู่กับติ๊งต่องเรนเจอร์นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิว เรียกว่าเล่าประสบการณ์ดีกว่านะครับการซื้อ
อืม
iPhone 11 Pro ในปี 2022 ก็มีหลายคนที่อยากจะซื้อนะครับในซีรีส์ 11 ในปีนี้มากๆนะครับ ก็เป
อืม็
นซีรีส์เริ่มต้นและที่ผมแนะนำนะครับในปี 2022 ว่าเอ๊ะถ้าจะซื้อ iPhone เนี่ยเล่นตั้งแต่ซีรีส์ 11 ขึ้นมาก็จะคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็มีคนที่ทักมานะครับว่าจะซื้อ 11 Pro Max ดีไหมหรือ 11 Pro นะครับเอาวันนี้นะครับก็คุณต่องได้จัดโทรศัพท์ใหม่มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือ iPhone 11 Pro นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็น 11 Pro 256 ก็เป็นในราคามือ 2 มือ 1เนี่ยไม่มีขายละนะครับก็จะมีตามแบบสต็อกบ้างแต่ว่าในหน้าเว็บอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจะไม่มีขายแล้วนะครับก็ถามว่าซื้อคุ้มไหมในปี 2022 ต้องบอกคุณต่องก่อนเลยว่าไอ้โทรศัพท์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์รุ่นกลางเนาะเพราะมันจะมี 3 ตัว 11 11 Pro 11 Pro Max แล้วก็เป็น
อ่า
gen สุดท้ายที่ตัว Pro กับตัว Pro Max เนี่ยสเปคเหมือนกันต่างกันแค่หน้าจอกับแบตเตอรี่ถ้าตั้งแต่รุ่น 12 ขึ้นมาเนี่ยตัว Pro กับตัว Pro Max เนี่ยจะไม่เหมือนกันละก็ถามคุณต่องกันก่อนเลยนะครับเนี่ยสมมติว่าคุณต่องเป็นคนที่ซื้อในปีนี้ทำไมไม่ซื้อไป 11 Pro Max หรือซื้อ 12 ในปีนี้อะไรเงี้ยทำไมถึงเลือก
อ๋อ
11 Pro
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องงบก่อนเลย
อืม
<laughs> เพราะว่า 11 ของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบโทรศัพท์ที่เครื่องเล็กจับถนัดมือ
อืม
อ่าตอนแรกผมก็เล็งนะ 11 Pro Max แต่ว่าก็คือ
อืม
11 Pro Max มันเครื่องมันใหญ่แล้วผมก็ไปดูเรื่องแบตเตอรี่
อืม
ผมไปเปิดดูของเว็บต่างประเทศเขาทดสอบแบตเตอรี่ระหว่าง 11 Pro กับ 11 Pro Max การกินแบตใกล้เคียงกันมากไม่ต่างกันเท่าไหร่ผมก็เลยอ้อถ้าอย่างนั้นก็ 11 Pro ก็ตอบโจทย์กับผม ถ้าถามว่าทำไมตัวนี้มันถึงกินแบตได้ใกล้เคียงกับ 11 Pro เพราะว่ามันจอเล็กกว่า ถ้าอย่างตัว 11 จอมัน 6.1 แต่ตัวเนี้ยจอเป็น 5.8 แล้วเป็นจอ OLED มันก็เลยกินแบต แล้วถ้าถามว่าตอนแรกอะที่ผมคิดจะซื้อเลยนะ
อืม
ก็คือผมเล็งตัว
อืม
11 ไว้ แต่ทำไมผมถึงไม่ซื้อเพราะว่าอย่างแรกเลยไม่มีกล้อง
อ่า
tele แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องจ
จอมันเป็น LCD
อ LCD แล้วก็คือถ้าสมมติเขาเรียกอะไร
อ่า ดู YouTube ดู Netflix
ใช่คุณภาพจออันเนี้ยฟินมากจอ
อ่า
OLED ของ iPhone นี่ฟินมากแต่พอเป็น LCD ก็ดีนะแต่ก็คือ
คือมันเป็น LCD ตัวใหม่มันจะไม่ได้เป็น LCD เหมือน iPhone 8 Plus แต่มันก็ยังคือ LCD ถึงแม้มันจะใช้คำว่า
ครับ
Retina หรือความละเอียดมันเพิ่มขึ้น มันก็ยังเป็นจอ LCD ถามว่ามันชัดไหม มันชัดในแบบของ LCD ถ้าเกิดว่าคนไม่เคยเล่นจอ OLED หรือว่า
อืม
AMOLED จาก Samsung หรือแบบจาก Android อ่ะ ก็จะไม่รู้ถึงความแตกต่าง เพราะว่าก็มีผู้หญิงในช่องเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า 11 เนี่ยโอ้โหชัดมากแบบอะไรดีมาก คือเราไม่ได้ว่ามันไม่ชัดนะครับแต่เมื่อเทียบกับ
ครับ
OLED มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ชัดเจนมากครับ
คือดู YouTube เนี่ยอาจจะสังเกตไม่ค่อยเห็น แต่เมื่อไหร่ที่คุณดู Netflix ที่ คุณอาจจะซื้อแพ็กเกจเป็น 4K HDR เนี่ย อันนี้คุณจะเห็นเลยว่าเรื่องของความเข้มของสี ความดำของแบบหน้าจอความมืด
ความมืดนี่ดำแบบมืดจริงๆอ่ะ
มืดมืดก็คือมืดเลย
มืดจริง
นะครับผม มันก็จะมีความแตกต่างในตรงนี้
แล้วก็เรื่องพอมืดจริงปุ๊บก็คือมันจะประหยัดแบตมากกว่าจอ LCD
ใช่
อย่าง LCD มันจะมีโหมดอะไรนะโหมดที่ว่าโหมดภาพดำอ่ะเขาเรียกโหมดอะไรอ่ะ อ๋อ dark mode
อ๋อ เออ dark mode
พอเราเปิด dark mode อย่างเงี้ยมันจะทำให้ประหยัดแบตขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นจอ LCD เราเปิด dark mode พลังงานก็กินเท่าเดิม
อืม เพราะว่ามันดำไง
เพราะว่า LCD มันแสดงผลจอสีแต่ว่าถ้าเป็น
นะครับ
AMOLED อย่างเงี้ยจอ LED มันจะไม่แสดงผลเลยถ้าเป็นสีดำก็คือมันจะไม่กินไฟ
อืม ใช่ดำก็คือดำไปเลย มันเลยประหยัดแบต
มัน
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนชอบเปิด dark mode หนึ่งคือถนอมสายตาสองคือมันประหยัดแบตมากขึ้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ iPhone 11 แบตเตอรี่เยอะกว่า iPhone 11 Pro
อืม
แต่ว่า 11 Pro ประหยัดแบตกว่าเพราะเรื่องจอ
อืม ก็นี่ก็คือเหตุผลที่คุณต่องซื้อมา
ครับ
เอาไว้ว่าเรื่องของสเปคกันคร่าวๆนะครับ หน้าจอเป็น Super Retina XDR 5.8 นิ้วนะครับ รองรับ 4G Cellular มีเลนส์ Telephoto Wide Ultra Wide นะครับ แล้วก็ซูมแบบ Optical 4 เท่านะครับ CPU ให้มาเป็น A13 Bionic 6 Core แล้วก็ core ประหยัดพลังงาน 4 Core GPU 4 Core Neural Engine 8 Core นะครับ เล่นวิดีโอนานสุด 18 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รองรับการสแกน Face ID นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกแล้วนะครับผม แล้วก็กันน้ำ 4 เมตร 30 นาทีนะครับ ความจุเริ่มต้นมี 64 256 แล้วก็ 512 วิดีโอเนี่ยได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง 4K 60 เฟรมเลยนะครับ กันน้ำ IP68 เนาะ แล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยนะครับ กล้องหลังนะครับทั้ง 3 ตัวความละเอียดเท่ากันเลยคือ 12 ล้านนะครับ Telephoto f 2.0 Wide f 1.8 แล้วก็ Ultra Wide f 2.4 มี Night Mode มาให้นะครับผม แล้วก็มีการป้องกันภาพสั่นไหวหรือ Stabilizer เข้ามาให้ด้วยนะครับ กล้องหน้า True Depth นะครับ ก็ความละเอียด 12 ล้านเท่ากัน รูรับแสง f 2.2 นะครับ ตัวนี้ก็ได้กล้องหน้าเป็นแบบ Ultra Wide มาแล้วนะครับ
อ่า
ก็มุมกว้างเนี่ยนะครับ ก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็ถือว่าดีมากๆนะ แบตเตอรี่ 3,046 มิลลิแอมนะครับ รองรับการชาร์จเร็วแบบ 18 วัตต์นะครับ อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆของ iPhone 11 Pro นะครับ ทีนี้เอามาเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะครับ คนอยากฟังเรื่องของการใช้งานกัน เอาเรื่องเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆก่อนนะ Facebook Instagram
อืม
TikTok YouTube เรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียเป็นยังไงบ้างในตรงนี้
สบายครับมันไม่ใช่แค่ว่า 11 สบายคือ iPhone ก่อนหน้านี้ผมใช้ 6S 6S ก็ยังสบายเลยโซเชียลมีเดียก็คือ
เราเล่น 11 Pro เนี่ยคือมันแตกต่างไหมคุณต้องบอกว่าคุณย้ายมาจาก 6s
แตกต่างเรื่อง จอภาพที่มันฟินขึ้น
อืม อืม
มากๆฟินขึ้นแบบเห็นได้ชัดแล้วก็การทัชอะไรเงี้ยมันติดมือมากกว่าแค่นั้น
อืม แล้วเวลาเลื่อน Facebook เลื่อนอะไรเงี้ย มันไม่ เวลาสลับแอป มันจะดูไม่กระตุก มันจะ lag น้อยกว่า
อ่า
6s ไหม
ไม่แหลกเลยครับ
lag น้อยกว่า 6s ไหม เวลาเราสลับแอป
แหลกน้อยกว่ามาก
เพราะว่าก็อย่างว่าแหละ 6s
แต่ 6S มันก็ไม่แหลกนะ
มันก็มีกึกกึกนิดนึงอ่ะ 6s อ่ะมันมีนิดนึงอ่ะ
อ่ามีนิดนึง
ก็ด้วยความแบบมัน
ใช่
6 ปีแล้วตอนผมเล่น
ครับ
6s คุณอ่ะนะเรามาเล่น 11 Pro Max อ่ะ ตอนไอ้ 11 Pro เนี่ย เรื่องของความลื่นเนี่ย โอเค ตอนไถฟีดมันลื่นเท่ากัน แต่ว่าตอนแบบเราสลับแอป หรือว่า มันมีอะไรต่างๆ นานาเข้ามาพร้อมกันอะที่มันต้องกินแรมเยอะกว่า
อืม
ตัวเนี้ย 11 Pro มันจะลื่นกว่า ก็โอเคมันเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันห่างกันหลายปี
ใช่ครับ ครับ <chuckles> ได้ดีมาก
แต่เราพูดถึงว่าในปัจจุบันนะครับปี 2022 เนี่ยยังเล่นโซเชียลมีเดียลื่นทุกแอป จะเป็น IG TikTok Facebook Line มันแบบผ่านแบบผ่านเลย
สบาย
มันจะมีข้อติอย่างเดียวในปี 2022 นะครับ ถ้าคุณซื้อ Android คุณอาจจะได้หน้าจอ 90 Hz หรือ 120 Hz ใน
อืม
rate ราคามือ 2 นะ ตัวนี้ซื้อมาราคา 19,000 บาท ในความจุ 256 คุณคิดดูว่า iPhone ราคา 19,000 แล้วสภาพแบบสภาพดีมาก เพราะไม่อยากจะบอกว่าผมหาแบบได้ดีอะนะ
<chuckles>
คือ 19,000 คุณได้ในความลื่นก็จริง แต่ว่าใน 2022 เนี้ยอาจจะมีข้อติในปีเนี้ยหลายคนก็อยากจะใช้จอที่มันเป็น 90 Hz 120 Hz กันละ เพราะว่ามันลื่นกว่านะมันแบบว่ามัน smooth กว่า
อืม
นะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปจาก iPhone ในปี 2022 ในราคา 19,000 นะครับ ก็คือในเรื่องความลื่นในรูปแบบ
ครับ
60 Hz มันเป็น 60 Hz ที่ผมให้นิยามว่าลื่นที่สุดแล้ว ในโทรศัพท์ rate ราคา 19,000 ที่จะให้คุณได้ มันลื่นในแบบของ iPhone ใครที่ไม่เคยใช้ก็อาจจะไม่เข้าใจ ก็ต้องลองใช้ดู อาจจะไปลองแตะพวก 12 ก็ได้ 12 ก็จะเป็น 60 Hz อยู่ มันก็ลื่นเหมือนกัน อันนี้คือข้อดีของ iPhone ว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่ำหรือรุ่นสูงที่หน้าจอ 60 Hz เท่ากัน ลื่นเท่ากัน ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยโซเชียลมีเดีย 10 10 ผ่าน แล้วก็ต่อมาในเรื่องของการดูหนังฟังเพลง
อืม
ดูหนังฟังเพลงเป็นยังไงบ้าง คุณได้ดูหนังบ้างไหม
ยังไม่ได้ดูครับตัวนี้
ยังไม่ดู YouTube ได้ดูไหม
ดู YouTube
YouTube อะไรเงี้ยนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
YouTube
ฟินครับ <chuckles>
คุณเล่าให้มันละเอียดกว่าคำว่าฟินได้ไหม <laughs> ถ้าผู้ชมไม่เข้าใจ
ก็ไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงอ่ะแต่ว่ามันฟินด้วยของหน้าจอ
อ่ะ ผม ลำโพงเป็นไงลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะ
ลำโพงคู่
รู้สึกไง
รู้สึกว่ามันมีมิติที่มากกว่าตัวเก่า
คุณมาจากตัวลำโพงเดี่ยว
ลำโพงเดียว
แล้วมาลำโพงคู่คุณรู้สึกยังไง
ลำโพงเดี่ยวมันแบบมันออกข้างเดียวแล้วแบบเราต้องแบบว่าก็คือถ้าเราฟังอย่างนี้ใช่ไหมมันจะออกแค่ข้างเดียวมันเลยมันเหมือนเราได้ยินมาจากฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อารมณ์เหมือนใส่หูฟังด้านหนึ่งพัง
ผมฟังข้างเดียว <chuckles> เออแต่พอมาตัวนี้ปุ๊บมันรู้สึกเสียงมันอยู่ตรงกลางจอ
ฟังหนึ่งพังอีกด้านหนึ่งติด แล้วมันดังขึ้น
ดังขึ้น
แล้วมันดังมันไม่ใช่ดังแบบดังอย่างเดียว มิติเสียง
มิติเสียงรายละเอียดเสียงมาดีแล้วก็ Impact มวลของเสียงดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด
แล้วเรื่องของแบตเตอรี่ล่ะ คุณดู YouTube เงี้ย
อืม
แบตเตอรี่สูบเยอะไหม
ไม่ค่อยสูบนะครับถ้าเทียบกับตัวเก่าแต่พูดถึงมันก็กินแบตน้อยลงอ่ะรู้สึกนะ มันไม่สูบเหมือนตัวเก่า
คุณดูไปกี่ชั่วโมงคุณถึงชั่วโมงไหมเวลาคุณดู YouTube เคยสังเกตแบตไหม
ถึงก็หมดไม่เยอะนะประมาณ5-6%อย่างเงี้ย
อันนี้คือในกรณีเปิดแสงครึ่งหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
iPhone อ่ะ ข้อติประจำ iPhone เลยนะ ทุกรุ่นไม่ว่าจะออกรุ่นไหนมานะครับ เปิดแสงหน้าจอสุดแบตไหลทุกตัว แม้แต่แบบ 13 Pro Max เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ตัวอึดที่สุดละใน iPhone
อืม
เปิดแสงสุดดู YouTube แบตก็ยังไหล
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้ไหลเยอะแต่มันก็ยังใช้คำว่าไหลอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปดูหนังฟังเพลง iPhone 11 Pro ถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่าเป็นเรียกว่ารุ่นแรกก็ได้นะ ที่เป็นลำโพงคู่หรือเปล่าวะ
มาตั้งแต่7แล้วครับแล้วผมครับผม
ได้7 ใช่ไหมลำโพงคู่เอาเป็นว่า 11 Pro อ่ะมันก็เป็นรุ่นที่ได้ลำโพงคู่ แล้วก็เป็นรุ่นที่หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ Super Retina มันจะเป็นตัวเดียวกับ XS Max แหละ แต่ว่ามันพัฒนามาใหม่กว่า ก็ความสว่างก็จะมากกว่า คุณเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย 5.8 นิ้วเนี่ย แต่ภายในมันดีมากนะครับ เรื่องดูหนังฟังเพลงเนี่ยสำหรับผมนะ ผมอาจจะถ้าในปี 2022 11 Pro ผมอาจจะให้ 9 เต็ม 10 หักไปอันนึงก็คือว่าในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ 5.8 นิ้วอาจจะดูหนังไม่ฟิน
ครับ
ในส่วนของ Netflix แต่ว่าถ้าดู YouTube ดูอะไรเงี้ยก็อาจจะโอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สายตาสั้นหรือว่ามองพวกอักษรตัวเล็กไม่ค่อยชัดเนี่ย 11 Pro ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ คุณอาจจะต้องไปซื้อ 11 Pro Max หรือถ้าเกิดว่า downgrade ลงมาก็อาจจะเป็น XS Max ก็จะดีกว่า เพราะตัวนี้ 5.8 นิ้วมันตัวอักษรค่อนข้างเล็กนะ ตอนที่ผมแบบว่าเปิดเครื่องให้คุณอะรับเครื่องอะผมแบบไม่ชินเลย
ครับ
เพราะว่าผมใช้เครื่องใหญ่ตลอดอะ
ครับ อ่า
แล้วผมใส่แว่นนะเพราะว่าแบบว่าดูแล้วแบบเฮ้ยเหี้ยตัวมันเล็กจังวะแต่มันก็อาจจะขยายใหญ่ได้ แต่ก็อย่าไปหาทำเลยขยายตัวใหญ่มาเห็นแบบไอ้ปองใช้อะใช้ตัวอักษรหนาแล้วแบบตัวใหญ่
ครับ อ่า เห็นอยู่ไม่ฟินมันรู้สึกแปลกๆมันไม่ใช่รู้สึกว่าไม่ใช่
ๆรู้สึก <laughs> มันรู้สึกไม่ใช่ มันไม่คุ้นกับคำว่า iPhone
ครับ
นะครับ แต่ว่าคุณก็จะเปิดใช้ก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะ ดูหนังฟังเพลงไปแล้ว เล่นเกม คุณเล่นเกมบ้างไหมเนี่ย
เล่น ROV เกมเดียวเลย
เล่น ROV
อ่า
อ่ะ ROV เป็นไงบ้าง ความลื่นไหล แบตเตอรี่ ความร้อน เป็นไงบ้าง
อ่า ความลื่นไหลก็คือสบายสบายอยู่แล้วครับตัวนี้ก็คือ ROV สบาย 60เฟรม
60 เฟรมก็เกาะ
เล่น ROV นี่ผมเล่นประมาณ3-4ตายังถือว่ายังไม่ร้อน
อันนี้กรณีคุณเล่นในห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์
ใช่ครับเล่นในห้องไม่ได้เปิดแอร์
เล่นในห้องอุณหภูมิปกตินะครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเอ้ยเล่นในห้องแอร์หรือเปล่า
ครับ
เล่นในห้องอุณหภูมิปกติ
ครับผม
นะครับ 3-4 เกมไม่ร้อน
ครับแบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยไหลถือว่าไม่ไหลเลยครับก็คืออารมณ์เหมือนถ้าดู YouTube ลดไป
อืม
10%
อืม
ตัวนี้ก็ถ้าเล่นเกมไปสัก2-3ชั่วโมงก็จะลดประมาณ 20%อะไรประมาณนี้
ลดแบบปกติมันไม่น่าเกลียด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยก็ไม่ร้อนก็อาจจะอุ่นๆปกตินั่นแหละนะครับ
ครับ ครับเพราะว่าเกมมันไม่หนักเลย
ใช่เกมไม่หนักด้วยก็คือเล่น ROV ปกติคนเล่น ROV นะครับเล่นปรับกราฟิกกลางแล้วก็ปรับ frame rate ultra นะครับปกติเราจะไม่ค่อยเล่นกราฟิกสูงกันแล้วก็อย่าง PUBG หรืออะไรเงี้ยยังเล่นได้เพราะว่าผมเอามาเล่นแล้วนะครับ 11 Pro เนี่ยคือ PUBG Call of Duty นะครับเล่นได้นะครับ gyroscope อะไรเงี้ย touch เนี่ยติดมือมากนะครับเรื่องความร้อนเนี่ยก็ยังมีความร้อนอยู่แต่ไม่ได้ร้อนจี
ครับ
นะครับไม่ได้ร้อนจีแล้วก็ตอนที่เครื่องร้อนเนี่ยอาการก็ยังเป็นอยู่คือแสงหน้าจอ drop อันนี้คือเป็นประจำ Apple ประจำ iPhone เลย 13 Pro Max ก็เป็นถ้าเครื่องร้อนหน้าจอ drop เพราะว่ามันจะแบบ save อุณหภูมิตัวนี้ก็แบตเนี่ยก็ถือว่าอยู่ได้ถ้า1วันเนี่ยนะครับอยู่ได้ถ้าคุณไม่เล่นเกมหนักไม่ได้ดู
อ่า
Netflix แบบครึ่งวันอะไรเงี้ย
ครับ
อยู่ได้นะครับเอาไปทำงานมีแบบอาจจะเล่นโซเชียลมีเดียบ้างอะไรเงี้ยอยู่ได้1 วันเพราะว่าคุณต่องก็ใช้แล้วนะครับใช้งานแล้ว
ครับ ใช้หนึ่งวันเต็มๆรอด
ฟังเพลงด้วยเปิดบลูทูธด้วย
อ่าแล้ว ครับผม
ก็ยังอยู่รอดก็ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยผมให้ 9 เต็ม 10 แล้วกัน อาจจะหักไปในเรื่องของเวลามันร้อนแล้วแสงหน้าจอ drop แล้วก็พวกเกมหนักๆ อย่าง Genshin หรือ Asphalt เนี่ย มันเล่นได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องเล่นในอุณหภูมิห้องปกติ iPhone นะครับ มันเป็นโทรศัพท์รุ่นหนึ่งเลยที่ไม่แนะนำให้เล่นกลางแดด ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบ 11 หรือ 13 ก็ตาม ตัวใหม่ล่าสุดก็ตามเล่นกลางแดดเนี่ย เครื่องอาจจะร้อนค่อนข้างไว แล้วก็แดดประเทศไทยเนาะ มันร้อนกว่าต่างประเทศ แล้วก็เวลาเปิดแสงหน้าจอสุดเนี่ย อันนี้ก็แบตจะไหล แล้วก็ความร้อนจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปกตินะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ iPhone อ่ะ ต่อมาเรื่องของกล้อง กล้องหน้ากล้องหลัง เอาในเรื่องของภาพนิ่งก่อน ที่เราได้คุยกันไปก่อนที่เราจะอัดนะครับ ก็คือ
งั้นผมขอแยกเป็นเลนเป็นแต่ละเลนเลยดีกว่า
เล่นเป็นเลนแต่ละเลน โอ้โห คุณแยกไปเลยหลายเลนเลยนะเอางั้นเลย
ครับ
อ่ะ
ก็ผมลองมาแล้ว
จัดไปอ่ะ จัดไป
อย่างเลนแรกอย่างแรกเลนที่ชัดที่สุดเลยนะครับก็คือเลน normal
เลน normal
ชัดที่สุดแล้ว
f 1.8
ชัดของผมนี่ก็คือถึงมันจะ12ล้านเท่ากันก็จริงแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดเรื่องของชิ้นเลนเรื่องของคุณภาพตัวเลน normal ชัดที่สุดรองมาก็จะเป็นเลน tele ส่วนเลนที่แบบว่า
ชัดน้อยที่สุด
ชัดน้อยที่สุดแต่ว่ายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ก็คือเลน
รับได้
ultra wide
Ultra Wide ตอนแรกคุณต่องเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมปรับ Ultra Wide แล้วมันแบบดูเบลอน้อยสุดคือ
มัน drop
Ultra Wide อย่างที่เราบอกสเปคไป f 2.4 Ultra Wide ในกล้อง 11 Pro Max เอาง่ายในรุ่นซีรีส์ 11 จะเหมือนกันหมดเลย 11 11 Pro 11 Pro Max เนี่ยนะครับกล้อง Ultra Wide จะเหมือนกันคือ f 2.4 11 เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ของ iPhone รุ่นแรกที่มีกล้อง Ultra Wide เข้ามา อะไรที่เป็น gen แรกเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยดีเสมอ gen แรกเนาะต้องเข้าใจ พอมาเป็น 12 13 เนี่ยมันค่อยอัปเกรด 12 13 เนี่ยรูรับแสงมันแคบลงแคบลง อย่าง 13 Pro Max เนี่ยรูรับแสงกล้อง Ultra Wide เท่ากับกล้องหลักก็คือ 1.8 ดังนั้นคือเหตุผลว่าทำไมกล้อง
อ่า
Ultra Wide 13 Pro Max เนี่ยมันถึงสว่าง แต่กล้องของ 11 Pro 11 หรือ 11 Pro Max ก็ตามเนี่ยกล้อง Ultra Wide ทำไมมันถึง drop เพราะว่ากล้องที่เป็น normal เนี่ยนะครับ f 1.8 คุณเลยจะสังเกตว่าถ้าคุณถ่ายอะไรก็ตามเนี่ยเฮ้ยมันชัดมันสว่างมันสวย
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่คุณสลับมาเป็นกล้อง Ultra Wide เนี่ยนะครับมันจะใช้เป็น f 2.4 ทันที ดังนั้นเนี่ยคือเหตุผลว่าถ้าคุณถ่ายกลางคืนนะคุณจะเห็นชัดเจนเลย
ครับ
ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยถ่ายกล้องหลักอยู่ดีเอ้าทำไมก็สว่างนี่ทำไมปรับ Ultra Wide มืดตึ๊บเลย
อ่า อย่างงานที่ผ่านมาผมไปถ่ายงานติดดีมาเห็นได้ชัดเลยครับตอนแรกผมใช้เลนส์
อ่า
normal
อ่า
สว่างสดใสชัดแจ๋วแต่พอเปลี่ยนเป็นเลนส์
อ่า
ultra wide ปุ๊บความสว่าง drop ลง
อ่า
รายละเอียดของภาพน้อยลง
เรียกได้ว่าเอาจริงนะกล้อง Ultra Wide นะครับของซีรีส์ 11 อ่ะเอาจริงใช้กลางคืน ถ้าจะใช้แบบจริงๆอ่ะผมว่าไม่ได้นะ
ครับ
วุ้นนะวุ้นอยู่
วุ้นวุ้นครับ
กลางคืนแบบกลางคืนเลยอ่ะวุ้นนะครับผมกล้องหลักเนี่ยพอยังใช้งานได้ยังพอเห็นรายละเอียด
ครับ
แต่ถ้า Ultra Wide ปุ๊บเนี่ยวุ้นนะครับใครที่จะซื้อมาแล้วใช้กล้อง Ultra Wide กลางวันเนี่ยมันไม่เป็นไร
ครับ
กลางวันเนี่ยคือถ้าคุณถ่ายกลางวันเนี่ยกลางแดดข้างนอกอะไรเงี้ย
ครับ
โอเคมันชัดปกติ แต่ถ้าเกิดคุณถ่ายกลางคืนเนี่ยนะครับ Ultra Wide ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ ก็ใน rate ราคา 19,000 ถ้าคุณต้องการก็ Ultra Wide ก็อาจจะไป Android
ครับผม
กล้องเนี่ยคือเขาเทพอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้กลับไปก็คือว่าความ ชัตเตอร์ไม่ lag ของ iPhone ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ultra wide คุณจะสลับมาเป็นกล้องหลักกล้อง tele คุณกดมันติดทันทีนะครับผมมันจะไม่มีชัตเตอร์ lag ไม่มีคำนวณอะไร แล้วก็ skin tone อะไรต่างๆนานา ก็คือ skin tone iPhone นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปมาให้นะครับ มันก็จะเป็น skin tone iPhone นะครับ gen นี้ก็เป็น gen ที่ปรับใหม่แล้วนะครับ มี HDR เข้ามาช่วยนะครับ ก็ถ่ายเนี่ยมันก็จะสว่าง อาจจะไม่ได้สว่างเท่าตัวใหม่ๆหรอก แต่มันก็ใช้งานได้ในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยก็จะมีการทั้งปรับ ultra wide เรียกว่า ultra wide ไปเรียกว่า wide ขึ้นมานิดนึง
วายนิดเดียว
wide นิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็โอเคมันก็ดีนะครับผมแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยก็ f2 กว่าๆนี่แหละ มันก็เป็นกล้องหน้าตัวใหม่นะครับตั้งแต่ XS ขึ้นมาละกล้องหน้าเนี่ยมันจะเป็นกล้องหน้าแบบอารมณ์เหมือนมันมี HDR
อ่า
กล้องหน้ามันจะเป็นโทนแบบใสขึ้นมาละนะครับมีการเกลี่ยผิวขึ้นมา มันจะไม่เหมือนกล้องหน้าพวก iPhone 8 อะไรเงี้ยที่กล้องหน้ามันจะเหมือน
อืม
พีดิฟหน่อย
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ถือว่า
สว่างสดใส
สว่างสดใสใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปมาให้โอ้หน้าผมเนี่ยหล่อเลยนะครับผมก็
ครับ โอ้โหหล่อเลย แล้วมันมีเหมือนแบบว่าแอบเกลี่ยให้นิดๆด้วยนะ
ใช่มีเกลี่ยให้นิดนึงในส่วนกล้องหน้าตรงนี้เนี่ยก็คมชัดชัดเจนดีนะครับใครที่ชอบ
ครับ
skin iPhone นะย้ำว่าต้องชอบ skin ด้วยนะอาจจะเรียวๆหน่อยแต่ว่าเก็บมาคมชัดแล้วเราเอาไปทำต่อในแอปอื่นคือถ้าเราถ่ายมาชัดอะเอาไปทำในแอปอื่นอะคุณภาพมันจะ drop ไม่มากแต่ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายมาแล้วมันเบลอมันเกลี่ยมาแบบนวลอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณไปทำต่อมันจะเละกล้องหน้า iPhone ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของกล้องเนี่ยว่ากันอย่างนี้เลยว่าถ้าคุณต้องการภาพนิ่งสวยใสอาจจะต้องไป Android แต่ถ้าเกิดคุณต้องการกล้องหน้าและวิดีโอที่ลื่นๆ ตัว iPhone เนี่ยจะตอบโจทย์ ตัวนี้นะครับ 11 Pro คุณเห็นตัวเล็กนี้ กล้องหน้ากล้องหลังถ่ายได้ 4K 60 เฟรม ทั้งหน้าและหลัง ข้อดีของการถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายได้เหมือนกันเนี่ย ข้อดีของมันคือเวลาคุณลงไปทำ vlog เวลาคุณถ่ายกล้องหลัง คุณถ่ายกล้องหน้ามาเนี่ย เอามาตัดต่อเนี่ย มันจะ smooth มันจะลื่น มันจะไม่เหมือน Android บางตัวเนาะใน rate ราคา 19,000ที่กล้องหลังอาจจะเป็น Full HD 3 เอ้ย Full HD 60 แต่กล้องหน้าเป็น Full HD 30 เวลาเอามาตัดเนี่ยมันไม่ได้นะครับ คุณจะต้องเลือก frame rate แค่ frame rate เดียวคือ Full HD 30 แต่ตัวนี้คือ 4K 60 แล้วใช้งานได้ยาวๆนะครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆ จนกว่าแบตจะหมดนะครับ ไม่ตัดด้วยตัวนี้ 4K 60 ไม่ตัดด้วย การสั่นก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับคืออาจจะไม่ได้สู้ตัวใหม่ๆหรอก
ครับ
แต่ว่าเฮ้ยมันนิ่งมากแล้วมากๆเลยแหละ
ครับ
ในส่วนของวิดีโอภาพนิ่งเนี่ย ผมอาจจะให้สัก8เต็ม10แล้วกัน หักในส่วนของกล้อง
อืม
ultra wide ที่อาจจะมืด แล้วก็ในเรื่องของความสว่างแล้วกัน ก็หักไป 2 คะแนนนะในส่วนของกล้อง ทีนี้ในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น fast charge 18 วัตต์ แถมมาในกล่องเลย ถือว่าดีมาก
ครับ
ตัว XS Max เนี่ยนะครับ มันจะไม่แถม fast charge มา XS Max ยังแถม 5 โวลต์ 1A มา
อย่าง iPhone 11 ก็แถมเป็นตัว5วัตต์มา
ใช่เหรอ 11 แถม
ครับ
5 วัตต์เหรออ๋อ
ครับ
ใช่ 11 Pro Max จะแถมเป็น 18 วัตต์มาในกล่อง
อ่า ครับ
สายก็จะเป็น Type C to Lightning เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ถามว่ามันดีไหม ดีมาก เมื่อคืนครูไปลองใช้มา
ชาร์จเร็วกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัด
ผมให้สายชาร์จเข้าไป คือเขามีสายชาร์จในกล่อง แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้
ครับ
คนที่ซื้อแบบพวกโทรศัพท์มาเงี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สายชาร์จกับหัวชาร์จในกล่อง เอาเวลาขายต่อเนี่ย มันจะขายได้ดี ถ้าเกิดคุณแบบมีสายชาร์จหัวชาร์จเก็บไว้ในกล่อง ผมก็เลยให้สายชาร์จเข้าไปใช้ แต่ว่าก็เป็นสายชาร์จแท้นี่แหละนะครับ เป็นของ iPhone 18 วัตต์ ก่อนหน้านี้เขาใช้ เป็นหัวชาร์จซัมซุงแล้วคุณบอกว่ามันชาร์จแล้วแบตลดลง
อ่า เออ
แล้วคุณก็เลยไปยืมของพี่มา
ครับ
แล้วคุณใช้งานมาคุณเป็นไงบ้าง
อ่า วันแรกตอนที่ผมยังไม่ใช้ตัว
อืม
18 วัตต์ก็คือผมไปอาบน้ำแบตผมเหลือประมาณ
อืม
50%
อืม
แล้วผมก็ไปอาบน้ำปกติผมก็เสียบชาร์จไว้
อืม
แบตขึ้นมาประมาณ 10%ถึง 15%
อ่า
แต่พอวันที่ผมใช้ไอ้ตัว fast charge 18 วัตต์จาก
อืม
50%ขึ้นไป 80%เลย
<laughs>
ตอนนั้นคือผมแบบฮะ เฮ้ยจริงเหรอวะ <laughs> ตอนนั้นผมงงเลย
อ่า
รู้สึกเอ้ยมันชาร์จเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
นะครับผมก็ใครที่ใช้ซีรีส์จริงๆ 18 วัตต์ตัว XS Max เนี่ยมันจะเป็นรู้สึกจะเป็น 16 วัตต์ 16 วัตต์อาจจะยังไม่ถึง 18 แต่ว่ามันก็มี fast charge มาตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นมาก็มี fast charge แต่ว่า 11 เนี่ยมันจะได้ 18 วัตต์นะครับ 11 11 Pro 11 Pro Max เป็น 18 วัตต์แค่ 11 Pro 11 Pro Max เนี่ยมี fast charge แถมมาให้ในกล่อง แล้วก็ตัว iPhone เนี่ยนะครับมันจะมีฟังก์ชันการ Optimize ในการชาร์จ ต้องไปเปิดในแอปแบตเตอรี่นะครับผมสอนไปแล้ว ตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นการชาร์จตั้งแต่0ถึง80 แบบ fast charge พอมาถึง 80% ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มชะลอการชาร์จละสังเกตไหมว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยใครที่ใช้ iPhone อยู่ถ้าใครเป็นนะเวลาชาร์จเนี่ยโอ้โหชาร์จเร็วมากเลยแต่พอไปถึง 80 ปุ๊บเนี่ยทำไมเวลามาดูแบตเตอรี่ทำไมมันชอบค้างที่ 80 เพราะว่ามันลดแรงดันไฟลงเพื่อที่จะถนอมแบตเตอรี่ถ้าเกิดว่าคุณไปปิดไอตัว Optimize ในการชาร์จเนี่ย0ถึง100เร็วมันจะถึง100เลยแต่ว่าสุขภาพแบตเตอรี่คุณจะลดลง มันจะลดลงนะครับ มันจะเสื่อมเร็วกว่าปกติ ดังนั้นเนี่ยเปิดไว้ให้มัน0ถึง80 แล้วหลัง 80 เนี่ยมันก็ยังชาร์จอยู่ แต่แค่ว่ามันจะลดแรงดันไฟในการชาร์จ ใช้เถอะ fast charge อ่ะ คุณจะแบบว่าลืมภาพ iPhone ชาร์จช้าแล้วแบตหมดเร็วไปเลย ใครที่ยังจำภาพว่า iPhone แบตหมดเร็วชาร์จแม่งก็ช้านะครับ คุณจะลืมภาพนั้นไปเลย แล้วก็ย้ำว่าอย่าเอาไปเทียบกับ Android คุณอย่าเอาไปเทียบกัน มันคนละอย่างกัน Android เขามี fast charge โอ้โหพุ่งไป 120 วัตต์แล้ว
โอ้โห100 กว่าบาทแล้ว
เอามาเทียบกันไม่ได้ เราเอาแค่ในแบรนด์ตัวเองไม่ต้องไปเทียบกันเนาะเอาแค่ในแบรนด์ตัวเองเนี่ยคือถือว่าเป็นข้อดีที่เขามี fast charge มาให้ แล้วก็ย้ำว่าถ้าจะใช้ก็ให้ใช้ของที่มันดีๆหน่อย อย่าไปใช้แบบตามตลาดนัดอะระเบิดมาเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบนะ
แนะนำให้ใช้ของมีคุณภาพ
ใช่ ถ้าไม่อยากใช้ในกล่องก็ซื้ออย่าง ZMI
อ่า
หรือว่า Xiaomi หรือ fast charge พวกหัวชาร์จ Android ก็ได้ที่ดีๆนะครับเขาก็ชาร์จเร็วเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปโดยรวมในปี 2022 นะครับผม 11 Pro น่าใช้ไหมนะครับ น่าใช้ใน rate ราคามือ2นะก็คือประมาณ 19,000 20,000 ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วก็ยังใช้ได้อีกยาวๆ ผมให้อย่างต่ำเลย ถ้าจะเอาเรื่องเทคโนโลยีอย่างต่ำสัก 3 ปี 4 ปี ในเรื่องของเทคโนโลยี แต่ถ้าเกิดว่าเอาจะใช้จนกว่ามันแบบจนมันกระตุกอ่ะโอ้6 ปีขึ้นไป ย้ำว่าในอนาคตเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ แต่พูดถึงว่าเรื่องของสเปคมันฮาร์ดแวร์มันซอฟต์แวร์มันเนี่ยมันยังใช้ได้อีก 5 ปีอย่างต่ำแล้วมันเป็น iPhone ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่นแรกที่มันทันสมัย เพราะว่าทุกวันนี้กล้องโทรศัพท์มันก็ 3-4 รูใช่ป่ะ ตัวนี้มัน 3 รูมันก็ยังถือว่าเอ้ยเราไปใช้กับ 12 มีเพื่อนใช้
อ่า
12 เพื่อนใช้ 13 เอ้ยมันก็ยังเข้าพวก
อ่า ครับเข้าพวก
ยังเข้าพวกยังดูแบบทันสมัยอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคุณจะซื้อ 11 11 Pro 11 Pro Max อันนี้แล้วแต่เจตแล้วแต่เงินแล้วแต่งบประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว iPhone 11 Pro นะครับก็ใครสนใจจริงๆมันมีหาซื้อได้ทั้ง Shopee Lazada ตามพวกโอเปอเรเตอร์นะครับต่างๆผูกมัดนะฮะส่วนในช็อปเนี่ยนะครับก็บางช็อปอาจจะยังมีขายอยู่ แต่ว่าก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนี้ด้วยกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเราแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานของเรา
ครับผม
นะครับผมก็เอาไว้ได้เพียงนี้กันนะครับเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ